หนึ่งนาทีกับกปถ
อุบัติเหตุจากการขับขี่อาจมาจากสาเหตุของการมองข้าม หรือว่าไม่ใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่อง อย่างเช่นการวางสิ่งของต่างๆไว้ที่เบาะหน้า หรือเบาะหลังที่ว่างอยู่ โดยไม่จัดวางให้มั่นคงปลอดภัย และไม่ทันสังเกตว่าสิ่งของนั้นอาจจะร่วงหล่นกลิ้งตกไปอยู่ใต้แป้นเบรก ไม่สามารถก้มตัวลงหยิบสิ่งของที่พื้นได้ เนื่องจากรถกำลังแล่นอยู่บนท้องถนน หากก้มลงเก็บนั้นก็จะเป็นอันตรายต่อการขับขี่ ในกรณีเช่นนี้หากผู้ขับขี่รู้ตัวก่อนว่ามีสิ่งของตกไปอยู่ใต้แป้นเบรก ให้พยายามใช้เท้าเขี่ยสิ่งของนั้นให้พ้นใต้แป้นเบรก และรีบนำรถจอดเข้าข้างทาง เพื่อจัดการเก็บสิ่งของให้เข้าที่ โดยจัดระเบียบการวางสิ่งของให้ดี เพราะหากสิ่งของนั้นกลิ้งตกใต้แป้นเบรก โดยผู้ขับขี่ไม่รู้ตัว ก็อาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุร้ายแรงได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม